มาจากไหนกันเนี่ย
กรุงเทพครับ แรงจริงครับยืมรถหน่อย
ไปตายเถอะภาระที่
สวัสดีครับผมป๊อป Khaitomtravel นะครับ ก็ หลังจากห่างหายไปนานเพราะว่าไม่ว่างไปเที่ยวไหนเลย แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรด้วยช่วงนี้เพราะว่างานผมยุ่งมากเลย นี้ก็มีโอกาสได้ไป เที่ยวกับที่ออฟฟิศนะครับ ก็เลยถือโอกาส ทำคลิปสักหน่อยละกัน ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมใส่ชุด Fullsuit ก็คือชุดหนังทั้งตัวเลย ถ้าเกิด เราใส่ชุด Fullsuit เนี่ย ทั้งตัวเนี่ย เราจะร้อนมากแค่ไหนนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมใส่ออกทริปเนี่ยเพราะว่า หนึ่งคือ ผมรู้ว่ามันร้อนแหละแต่มันก็ไม่รู้ว่าร้อนมากแค่ไหน ก็เลยเอาซะ ลองดูแล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราใส่ หนึ่งวันเต็มๆเนี่ย มันจะร้อนและทนไหวแค่ไหนนี่คือไปนครนายกนะครับเป็นทริปแรกๆทริปไม่ไกลมาก ก็เดี๋ยว เรา น่าจะไปเจอกันระหว่างทางเลยเพราะว่าเดี๋ยวไป meeting กับ ที่ออฟฟิศกันสักช่วงเช้าเนี่ยสัก7 โมงตอนนี้ก็6 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยว ผมเอารถออกมาก่อนเพราะว่า ยังไม่เตรียมอะไรเลย โอเค น่าจะไปเจอกันที่พักจุดพักแรกเลยครับ
See the magic words, stop pretty please. Yeah, try to hide it. Think I'm curious. See what your feelings, I'm stop playing dumb. 'Cause you know I am fine. I got a feeling, oh.
ครับผมตอนนี้ถึงจุดแวะพักแรกแล้วครับอยู่แถวคลอง14ก็ แวะร้านกาแฟกันนิดหน่อยฮะ ก็โดยรวมแล้ว ใส่ชุด ฟูหนังก็ ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศมันยังไม่ร้อนมากนะฮะแล้วก็อย่างมีฝนปล่อยๆมานิดนึง ตอนแรกนึกว่าทริปนี้จะเละแล้วก็ ยัง ไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ก็จะแวะไปหาอะไรกินข้างหน้านิดนึงก่อนเลี้ยวองครักษ์นะฮะ ถ้าชุด Fullsuit นี่ผมว่าถ้าอากาศไม่ร้อนมากขับที่100 120ได้โอเคแต่ว่าถ้าอากาศเริ่มร้อนอาจจะต้องขับเร็วขึ้นเพราะว่า ชุดมันค่อนข้างจะหนาเป็นชุด full หนังอะเนาะ แต่ว่าผมใส่มัน inner ข้างใน มันจะ ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนี่คือชุด inner นี่คือ ตั้งแต่เสื้อยันกางเกงเลยก็คือ มันค่อนข้างจะ flow อากาศดีมากมันไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะก็ตอนนี้มันยังเช้าแหละเดี๋ยวรอดูตอนสักเที่ยงบ่ายๆดีกว่าว่า <laughs> มันจะแย่แค่ไหนเพราะลำพังรถเราก็ร้อนด้วย ก็ เดี๋ยว รอสักเที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีก่อนว่า อาการผมจะเป็นไงบ้างแล้วผมคนขี้ค่อนข้างจะขี้ร้อน แต่ก็ไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวพังอะเนาะ โอเค ผมไปพักผ่อนก่อน
Trying to fight 'cause you wanna come a little closer. Uh-huh. Those looks in your eyes, I'll trade it with mine. It's whatever. I'm tired of guessing so dumb. You wanna come a little closer. Can't tell what is wrong or right. This feeling I have inside. Stop trying to fight 'cause you wanna come a little closer. No doubt and you can't deny this feeling you're trying to hide. Stop trying to fight 'cause you wanna come a little closer. Uh-huh.
ครับผมตอนนี้เราก็มาแวะเที่ยวที่น้ำตกแล้วครับ ก็หลังจากตอนนี้ขับจำได้ว่าขับช่วงประมาณ10 โมง 11 โมงเนี่ยเริ่มอุ่นๆแล้วเพราะว่า มันมีค่อนข้างจะมีแดดทีนี้ตอนนี้ inner ข้างในเปียกหมดเลย แล้วก็ไปแวะเล่น ATV มาด้วยนะฮะก็ โดยรวมแล้วถ้าเกิด ใส่เสื้อกาดหนังเนี่ย ถ้าขับความเร็วเรื่อยๆมันก็จะไม่ร้อนมากเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดจอดเกิดทำนู่นนี่นั่นอ่ะโอ้โห ละโอเลยอันนี้ก็ขับขึ้นมาจากเข้ามาทางน้ำตกเรื่อยๆก็พอมันใช้ความเร็วมากไม่ได้ใช่ไหม มันก็จะรู้สึกแบบโห อุ่นอุ่นทั้งรถทั้งคนทั้งรถเลย ก็คือ ขับมามันขับเร็วไม่ได้ไงมันเป็นทางลูกรัง ก็โดยรวมดูแล้วว่าจริงๆมันก็ใส่ได้แหละแต่มันแค่ทำกิจกรรมลำบากเช่นจะไปห้องน้ำจะทำนู่นทำนี่มันต้องบางทีเราจอดพักรถต้องถอดเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะอึดอัดหน่อยแต่ถ้าเรื่องความปลอดภัยคือมันมั่นใจแน่นอน โดยรวมแล้วใส่ได้ครับแต่ว่า ต้องไม่จอดหรือจอดก็คือจอดแบบจอดพักเลยที่ไม่ใช่จอดแบบพร่ำเพรื่อแบบนี้นี่คือชาวแก๊งเขาจะแวะนู่นแวะนี่เราก็ ใส่มาเพราะว่ามันไม่ได้ใส่เลยก็เลยเอามาใส่บ้างดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่หนังมันจะเสียนะฮะ ก็ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราเข้าที่พักกันแล้วเพราะเรามาเบรกก่อนเพราะว่าที่พักเขาไว้เข้าช่วงบ่ายนะฮะ ถามได้ไหมใส่ได้ไหมสรุปเลยใส่ได้ แต่ต้องขับเร็วเรื่อยๆยิ่งเป็นรถถ้าเป็นพวกตัวพันหรือตัวซีซีสูงๆเนี่ยจะร้อนมากฉะนั้น ก็ต้องทำความเร็วรักษาความเร็วไว้ แต่ถ้าเป็นคนที่ทนได้ก็ทนได้ครับไม่ได้หนักหนามากมันแต่ผมไม่รู้นะครับเป็น full racing suit ที่แบบว่าเป็นชุดตัวเดียวเลยมันจะร้อนมากกว่านี้ไหม แต่พอใส่ inner แล้วมันก็ดีอย่างนึงคือมันระบายอากาศได้นะ ก็ เดี๋ยวน่าจะจบคลิปเท่านี้ครับผมเพราะว่าไม่น่ามีแล้วเดี๋ยวเข้าที่พักกันก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะคลิปมาน้อยนะครับแต่ก็พยายามจะทำเรื่อยๆผมครับบ๊ายบาย ก็ ตอนแรกทำคลิปจบไปตรงน้ำตกคลองมะเดื่อแล้วเนาะทีนี้ ก็ เกิดอุบัติเหตุตอนขากลับ นิดนึงนะครับคือว่าตอนขับ ออกจากซอยเนี่ยก็คือจริงๆก็ จอดจากซอยแล้วแหละจะไปถนนเส้นหลักแล้วทีนี้ ช่วงโค้ง นะ ช่วงโค้งเนี่ย เรามาไม่เร็วมากหรอกไม่ถึง100ไม่ถึง6ประมาณ50 60แหละประมาณ อยู่ประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยจังหวะโค้งอ่ะเป็นกรวด ก็เลยแตะเบรกหน้าไปเพราะว่า รถสวนมาด้วย ก็เลยล้มนะครับล้มแต่ โชคดีในโชคร้ายนิดนึงก็คือว่าวันนี้เราใส่ชุด Fullsuit มาก็ <laughs> ได้ทดสอบประสิทธิภาพชุดเลยก็คือ คนไม่เป็นไรเลย ก็คือว่าไม่มีแผลไม่มีอะไรแต่แค่แบบปวดเล็กน้อยเพราะมันกระแทกลงไป ก็ หนักกว่านั้นก็คือรถเราสไลด์ไปชนรถฝั่งตรงข้ามก็ แลกเบอร์แลกไลน์ไปเดี๋ยวเข้าคุยเรื่องค่าเสียหายกันต่อ ทีนี้ก็ ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะครับคือถ้าคือเราขับรถเข้าไปในน้ำตกใช่ไหมคราวนี้ยางเรามันก็ มีคราบโคลนคราบทรายคราบอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ไม่เกาะถนนมากเท่าไหร่หรอก ด้วยความที่เราก็ไว้ใจรถมากเกินไป ก็ เกิด อุบัติเหตุดังกล่าวนะฮะก็ ไม่เป็นไรถือว่าฟาดเคราะห์เล็กๆแต่ก็ไม่เล็กนะเพราะว่า ดูค่าเสียหายรถตัวเองแล้วก็พอสมควรก็ เสียอารมณ์นิดหน่อย ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่า เราเจ็บหนักแล้ว หนักกว่านี้ก็คือ ชุดนี่คือ บอกตามตรงว่า Fullsuit นี่คือ protect ได้ดีจริงๆเราไม่เจ็บไม่อะไรเลยอะค่ะจะไม่แค่กระปวดมีแค่ปวดเวลามันกระแทกแต่ ลมแล้วกระแทกลงไป พอสุดท้ายก็ขับขี่ปลอดภัยครับไม่ต้องรีบ ก็จริงๆผมก็ไม่ได้รีบหรอกแต่คือว่าด้วยความที่ สภาพแวดล้อมของพื้นผิว มันทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ฉะนั้น ต่อให้เราพร้อมแค่ไหนเราก็ ต้องดู เขาเรียกว่าไงสภาพแวดล้อมพื้นที่แถวนั้นด้วยว่าเฮ้ยฉันขับเร็วมากไม่ได้หรือว่าฉัน จะต้องช้ากว่านี้ ประมาณนี้ก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุครับผมไม่อยากเกิดเพราะว่า ซ่อมทั้งเราซ่อมทั้งเขาเลยเขาไม่มีประกันเราก็ไม่มีประกันก็ เจ็บทั้งคู่แต่ผมน่าจะเจ็บกว่าเพราะว่าผมไปทำรถเขาเสียหาย ก็ อันนี้คือจบคลิปจริงๆครับ ก็ ฝากรับชมกดติดตามและกด Subscribe ต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย